ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่องคุณยุ้ย Channel นะคะ ก็อันนี้เสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่อยู่บ้านอีกหลังนึงที่แบบว่า แบบต้องใช้ความสงบค่อนข้างมาก <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบว่าเห็นหน้าเห็นตากันค่อนข้างนานมากแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่คุณยุ้ยจะทำก็คือลงเพลงอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็คืออยากจะมาทดลองแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ที่แบบว่าจริงๆเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะใช้อะค่ะ แต่ว่าคุณยุ้ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบว่ารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกแอปมากมายอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแอปตัดต่อวิดีโออะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ ที่มันจะไม่ work หรือว่ามันจะอะไรเนี่ย มันมันไม่ได้เป็นเพราะว่าแอปนะ มันอาจจะเป็นแบบว่าเพราะว่าเราใช้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปแรกที่แบบว่าคุณยุ้ยจะทำการแบบลองตัดต่อลองอะไรอย่างนี้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะ work หรือว่ามันจะรุ่งหรือว่ามันจะร่วงนะคะ <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเรานับก้อนนี่มันน่าจะได้เยอะมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยุ้ยจะลองไปไปทำดูนะคะ ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณยุ้ยอัพลง YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะคะ ก็สามารถที่จะกด subscribe ให้คุณยุ้ยได้นะคะ ก็ตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ กว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่า follower นะคะ <laughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ ก็อยากได้ให้มันถึงร้อยเร็วๆอะค่ะทุกคน ก็ช่วยกันติดตามหน่อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย